อะไรโฮปนี่ เอา ไว้ส่งให้พ่อด้วยเออเดี๋ยวพ่อมา โดนจนจนไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะมีแต่กินแต่เหล้า <laughs> นู่นนู่นนู่นโต๊ะอยู่นู่นเออ โต๊ะฮะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอที่ไหนถ่ายวิดีโออารมณ์ อีกรอบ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 ไป ไอ้ตอนนี้สบายแล้วเนี่ย รถคุณลาขนของกลับบ้านแล้ว ไหนพี่ยศไม่เห็นมา โอ้เขามีแต่เข้าชมรมเข้าสมาชิก เออไอ้ที่ออกวงการได้ไง เธอมุตัวหนอ อีกรอบไอ้ยาอุ้ยอุ้ยวันนี้อีกอีกรอบอีกรอบ